สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ค่ะ วันนี้เสียงก็อาจจะเป็นหวัดๆหน่อยนะคะไม่บรรจง <laughs> เสียงไม่บรรจง เสียงเป็นหวัดหน่อยนะคะแม่หมอจะมาทำ random ดีกว่านะ ยังไม่ได้ทำ pick a card นะคะ เดี๋ยวเรารออีกหน่อยถ้าท่านไหนชื่นชอบ pick a card นะคะ วันนี้มาทำ random ไปก่อนเนาะเนาะเนาะคิดถึงคิดถึงนะจ๊ะ random ในหัวข้อนี้นะคะ เรานะคะแม่หมอกับคุณนะคะ จะมาเจาะลึกเลยนะคะว่าในหัวของเขาในใจของเขานะคะ คุณเป็นอะไรในใจของเขานะ เป็นอะไรของเขาสถานะไหนเป็นอะไรในเป็นสถานะไหนเป็นอะไรในหัวใจเขานะคะเป็น random นะ random นะ random ก็หมายถึงว่าเป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะตาดาว King of Cup คุณเป็นคนรักค่ะ เป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนรักในหัวใจเขาอย่างแน่นอน เปิดไพ่ใบเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดซ้ำอีกนะคะ เราจะมาเจาะลึกว่าคุณเป็นใครเป็นอะไรสถานะไหนในหัวใจเขานะคะ ในหัวใจเขานะ ไม่ได้เป็นสถานะ ไม่ได้เป็นแบบในชีวิตจริงนะ ในหัวใจเขานะ เพราะชีวิตจริงก็มีหลายสถานการณ์นะคะก็สถานการณ์ของคุณกับเขาก็คุณก็ต้องรู้ว่าเป็นอย่างไร แต่ในหัวใจของเขาสถานะของคุณคือคนรักค่ะ เย้ตบมือ เย้เย้เย้เป็นคนรักอย่างแน่นอนเอาไหนลองเปิดอีกสักหน่อยสิเปิดอีกสักหน่อยสิอู้ยฟินเวอร์เวอร์วัง ไม่ได้ fake นะแม่หมอสับไพ่แล้วก็ตัดอย่างละเอียดนะคะ คุณเป็นคนที่เขารักอย่างแน่นอน คุณเป็นคนรัก สถานะของคุณเป็นคนรักอย่างแน่นอน รักมาก รักล้นเหลือ รักแบบฟูเต็มไหนค่ะเดี๋ยวต้องปิดไว้เผื่อเขาทำนะ คุณเป็นคนรักของเขาอย่างแน่นอน แต่เขายังไม่สามารถที่จะ ชัดเจนกับคุณได้นะคะเขาก็เครียดอยู่เรื่องนี้เขาอยากชัดเจนกับคุณมากๆเลยนะคะ อยากชัดเจน คือเขารู้ตัวเองแล้วล่ะว่า คุณคือคนที่เขารักคุณคือเนื้อคู่ของเขาคุณคือคู่ในอดีตชาติของเขาที่กลับมาเจอกันคุณเป็นคนที่ทำให้เขา กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงเรื่องของความรัก ซึ่งเขาเองนะกรำงานทำงานหนักกรำงานหรือแบบ แก้ไขปัญหาบุกบ่าฝ่าฟันปัญหาอะไรของเขาน่ะมานานโดยที่แบบเขาไม่ได้มีอาการที่แบบว่ามันชื่นหัวใจมานานแล้ว พอมาเจอคุณนี้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยเขาอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ อีกต่อไปแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตัวเขาเองไม่สามารถให้สถานะคุณได้ไม่ ในความชีวิตเป็นจริงนะคะในความเป็นจริงอ่ะเขาไม่สามารถให้สถานะคุณได้ไม่สามารถให้ชัดเจนกับคุณได้คุณก็เลย เข้าไปอยู่ในใจของเขา ส่วนลึกเบื้องลึกของใจของเขานั่นเองนะคะแต่วันนี้เราจะมาหาคำตอบว่า คุณ เป็นใคร ใน ใจของเขา นะคะ คุณเป็นใครในใจของเขานั่นเองก็คือเป็นคนรักนั่นแหละนะโอ้ แค่นี้แหละรู้แล้วทีนี้ อุ้ย <laughs> วางซะแรง เราจะมาทำแบบประมาณว่าเขาบอกอะไรวันนี้แม่ก็เช่นเคยนะแม่พกไพ่มาสำรับเดียว จะแทนคำพูดของเขานะเป็นไดอะล็อกอ่านเป็นไดอะล็อกนะว่าเขา ฝากไพ่มาบอกอะไรคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวสับให้มันดีๆก่อน สับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับ รู้ไหม ว่าฉันส่องเธอ ทุกเช้าค่ำ ค่ำ <laughs> เช้าค่ำไม่ใช่คร่ำ <laughs> ทุกเช้าค่ำเลยนะส่องดู ความเคลื่อนไหวส่องดูชีวิตของคุณ แต่ฉันก็ไม่อาจที่จะ เข้าไปกดไลค์กดหัวใจหรือคอมเมนต์อะไรได้ ฉันดู โพสต์ story ของเธออยู่เงียบๆฉันรอคอยให้เธอ action อะไรบางอย่างหรือฉันเนี่ยอยากจะรู้ว่าเธอ โพสต์ story ถึงฉันบ้างไหม รู้ไหมว่าฉันยังรักเธออยู่ ฉันคิดถึงเธอมากๆเธออยู่ในใจของฉันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะเธอรู้ไหมฉันอยากเจอกับเธอนะอยากได้เจอกันอยากได้พูดคุยกันอยากได้มีโอกาสได้คบหา ดูใจกันแต่ว่ามัน ยังไม่ได้ในตอนนี้ ถึงแม้ว่ายังคบหากันแบบเปิดเผยยังไม่ได้ แต่ฉันก็มีความรู้สึกที่ดีๆ คือฉันรักเธอนะ เธอเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในใจของฉัน ฉันรักเธอ ฉันยอมเธอแต่เพียงผู้เดียว ยอดดวงใจของฉัน นี่คนอ่านไพ่สุดยอดเลยนะคะ <laughs> มีการอวยตัวเองด้วยนะ <coughs> ก็จบไปนะในแรนดอมนี้ก็หวังว่าจะดูกันแบบฟินๆนะ อันไหนที่ตรงก็รับเอา อันไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะจ๊ะ ไม่ซีเรียสไม่อินไม่นอยนะคะ ใกล้วันทอดกฐินแล้วนะคะ แม่หมอก็ <coughs> ขอเป็นสะพานบุญนะคะ บอกบุญทุกท่านนะคะ สามารถร่วมบุญกับแม่หมอได้นะคะ ทอดกฐินในวันที่ 27 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ผ่านช่องทางทางชุมชนที่แม่หมอโพสต์ไปนะคะ แม่หมอก็ขออนุโมทนากับผู้ที่ร่วมบุญกับแม่หมอมาแล้ว และกำลังที่จะร่วมมานะคะ แม่หมอขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สาธุ สาธุ สาธุค่ะ